<laughs> เออเมคชี
Bye bye.
เอ้ยบ๊ายบาย
Have a nice day.
เอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนแม่ลูกจะพาไปดูการทำงานนะคะ ของรัฐบาลที่นี่นะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะทำงานทำถนนราดยางมะตอยไวมากนะคะทำแบบแป๊บเดียวค่ะนะคะ แป๊บเดียวเสร็จนะคะ แป๊บเดียวเสร็จทันรถวิ่งได้ตามสบายเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงไปชมกันนะคะ เจ้าหน้าที่ทำงานก็น่ารักนะคะ มาพูดคุยทักทายตลอดนะคะ หยุดคลิปไว้ตลอดค่ะ แต่ว่าก็ให้ดูมั่งด้วยนะคะ ตอนนี้สองแม่ลูกค่ะ ไปดูว่าเขาราดยางบักตอยว้าว มาราดแล้ว นี่ค่ะ เขาบอกห้านาทีกลับมาเขากลับมาจริงๆ ไวมากเลย นี่ค่ะ อืมทำงานไวมาก ดูดิ ลาดแป๊บเดียว ไวมากเลย ไปโน่นละ ว้าว นี่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็เพิ่งลาดนะคะ เดี๋ยวทีมงานอัดจะอัดตามหลังมานะคะ
ก็ต้องใช้งานตลอดเนาะ
ตอนนี้ฝั่งโน้นก็เปิดให้รถวิ่งได้แล้วค่ะ ลาดไปแป๊บเดียวเองนะคะ ฝั่งโน้นเสร็จแล้วก็รถอัดก็วิ่งตามหลังมาเลยค่ะ ไวมาก ตอนนี้สักพักหนึ่งนะคะ ชมวิธีการอัดได้เลยของทีมงานค่ะ และน่ารักนะคะ แต่ละคนก็ทำงานแล้วก็มาทักทายพูดคุยกับเราทุกคน ผ่านก็ทักทาย บีบแตรรถทักทาย แล้วก็หรือลงมาทักทายค่ะ พูดคุยไปด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ
<laughs>
บอกเลยว่ารัฐบาลที่นี่นะคะ น่ารักมาก หน้าหิมะก็มาตักหิมะออกจากซอยหน้าบ้านนางถึงช็อปทำงานเลยนะคะ เห็นที่อื่นบอกว่าไม่ตักให้ แต่ที่นี่บ้านนางตักให้นะคะ น่ารักจริงๆค่ะ ดูแลดี เอาใจใส่ตลอดค่ะ แล้วก็เป็นกันเองกับเรานะคะ สนิทกันดีค่ะ
รถทำงานราดยางค่ะ <laughs> เขาโบกมือให้ ก็จะมีรถขบวนนำหน้าไปอย่างนี้นะคะทำงานค่ะ แล้วก็จะมีโน่นค่ะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำงานมาเรื่อยๆนะคะ สองลูกสะใภ้แม่ย่ามายืนดูนะคะ <laughs> ลูกสะใภ้ก็ทำคลิปแล้วสิ มีการโบกมือให้น่ารักจังเลยค่ะ Next now ten minutes. ว้าวโบ <laughs> อ๋อได้ถนนใหม่แล้วค่ะ ได้ถนนใหม่แล้ว นี่ค่ะ มาแล้วทำงานไวมากเลยค่ะ ถนนนี่ยาวมากเลยนะคะ แล้วมันมีทางเข้าหลายสาย ก็เสร็จนี้แล้วเขาก็จะที่เขาทำนะคะเขาโค้งกลับมานะคะเพราะว่ามันมีหลายซอยหลายเส้นที่ออกทะลุได้ ขนปูนขนดินไปใส่ผสมแล้วก็มาค่ะ อืม มาแล้วเท่ไหมล่ะ เขาก็จะอัดหลายรอบนะคะ เพื่อให้ถนนแน่นหนา แล้วก็ละเอียดสวยงามค่ะ นี่คือระบบการทำงานของรัฐบาลประเทศแคนาดานะคะ เมืองคิวเบกที่นางอยู่ค่ะ เซงนากลิน say goodbye ค่ะ และทีมงานคุณภาพของเรานะคะ ก็จะค่อยๆบดค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ละค่ะนะคะ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ สวยงามเบน
Je t'ai dit que Mais ça fait cinq ans.
อ๋อ cinq ans.
Cinq ans.
Oh, c'est bien.
Et toi?
Moi, oui, oui, oui. Moi, euh, maintenant, euh, moi, euh, terminé travail.
Ok.
<laughs> À la maison.
Où ça, tu as terminé de travailler?
Oh, bientôt, bientôt, moi, euh, bien à l'école, bien à parler français, bien beaucoup, euh, moi, à, à Québec, à travail. <laughs>
Ok, ben c'est bien. C'est bien.
Mais maintenant, moi, parler français comme ci, comme ça.
Ben oui, c'est normal. Il suffit de d'utiliser les mots, les mots que tu en as besoin, ben ça peut te servir.
<laughs> เขามาพูดคุยด้วย แวะมาทักทายนะคะ เขาก็
เขาก็น่ารักดีนะคะ แวะมาถามว่านางทำงานที่ไหน มาจากประเทศอะไร แวะมาทักทาย แล้วเขาก็กลับไปทำงานนะคะ แล้วก็ไปขับเอารถมาด้วย เขาต้องเป็นคนเก็บรายละเอียดคนสุดท้ายด้วยค่ะ
ทีมงานคุณภาพค่ะ มีแต่คนน่ารักนะคะ พนักงานก็ทำงานแล้วก็มาทักทายค่ะ มีอะไรที่ไม่สวยไม่งามชำรุดตรงไหนอะไรไม่ดีเขาก็จะเก็บรายละเอียดอีกทีค่ะ อันนี้คนเก็บรายละเอียดสุดท้ายนะคะ ที่มายืนคุยกับนางอยู่นะคะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ อ่าเฟะ <laughs> อ่าเมกชี
Bye bye!
เอ้ยบ๊ายบาย
À la prochaine!
เอ้ย บ่
Ouais.
โอ้ ย
Je suis encore beau bonhomme quand même, là. <laughs>
สำหรับคลิปนี้นางก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ นี่แหละค่ะ คือการทำงานที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะวิกฤตนะคะ พนักงานหยุดงานตกงานหรือว่าเครื่องบินนะคะ กัปตันเครื่องบินตกงานก็ช่างนะคะ แต่ที่นี่ยังพัฒนาเดินหน้าต่อไปนะคะ ดูแลประเทศชาตินะคะ ถนนหนทางนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ อย่างนี้แหละค่ะนะคะ ก็นี่คือรายงานข่าวจากหน้าบ้านของนางเองนะคะ เซ็งนักลิน say goodbye ค่ะ ถนนหนทางก็ดูแลอย่างนี้ตลอดค่ะนะคะ ประเทศก็สงบนะคะ สงบเรียบร้อยแล้วก็ดูแลดีอย่างนี้ละค่ะ ถึงแม้จะวิกฤตนะคะ แต่ที่นี่ยังอยู่กันอย่างสงบแล้วก็บริหารประเทศ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้วุ่นวาย รัฐบาลก็ทำงานด้วยความสบายใจพัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ บ๊ายบาย